สวัสดีค่ะทุกคนกับพบกับช่อง Te Teen Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะทีนะคะจะมาทำคลิป ก็วันนี้นะคะทีนะคะจะมาทำ ก็วันนี้นะคะทีนะคะ ก็วันนี้นะคะทีนะคะจะมาทำคลิป What Walk One Day นะคะทุกคนก็วันนี้นะคะทีจะต้องไปแข่งเต้นที่สวนศรีเมืองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้ทีนก็ต้องเตรียมตัวกันก่อนนะคะ ทุกคน <laughs> ก็ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะ ทุกคน สาม ทำอะไร นี่นะคะ ชุดพวกเรานะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ ทีนะคะ ก็อยู่ที่สวนศรีเมืองแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เพื่อนเราอยู่ตรงนี้นะคะ ทักทายกล้องสิ
มีหน้าลอยอ่ะ
เป็นหนึ่ง เดี๋ยวทีนะคะ ขออนุญาตแต่งหน้าก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เร่งรีบมากนะคะไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ทีนก็แต่งตัวแอนเสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ในงานแล้วนะคะ ทุกคน เราคิวที่เท่าไหร่นะมอสเราคิวที่เท่าไหร่
16ค่ะ
16นะคะ อย่าลืมมาเชียร์กันเนาะ คนคะคือตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มการแข่งขันแล้วเนาะ อย่าร้องไห้เลยร้องไห้ทำไม
ถ่ายตอนร้องไห้เนี่ย ถ่ายลง channel นะ
ทีมที่เท่าไหร่ทีมที่เท่าไหร่
ทีมที่27กับ35ครับ
ทีมที่9ได้ลาออกไปแล้วค่ะแชมป์เราวงที่เท่าไหร่
ตรงที่
พูดดีๆแค่เออกล้องวงที่เท่าไหร่
22
แชมป์ทำไมแชมป์รู้ ถ่ายอยู่ดูตอนต่อไปนะคะ เราก็จะแข่งเป็นวงแรกแล้วใช่ไหมมะนาว จำได้ไหมหน้าคุ้นๆไหม ใคร อ๋ออ้วนขึ้น อ้วนขึ้นกันนั่นเองนะคะ ทุกคนทีนะคะ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก่อนที่ยังไม่ได้แข่งเนาะ อุ้ย
ขอแนะนำกรรมการ
สาม
ก่อนนะ
ไม่สมมติว่าถ้าเข้ารอบได้อะ
ถ้าเกิดว่าเรา
วาซัน
อาจจะทำให้
ทำไม่ได้อย่างนี้นะถ้ามองอันนี้นะ
วาซัน
สุดท้ายนะคะข้อ20คะแนนที่เหลือจะเป็นการแต่งกาย
อะไรนะเอาใหม่ดิ เอาใหม่
ถ้าน้องมาเต็มถ้าน้องแต่งกายมาพร้อม
เอาใหม่
คะแนนนี้
แข่งแล้วนะคะทุกคน
มาตลอดชีวิตกันเลย
ค่ะวงที่เท่าไหร่คะ
วงที่ 11 ค่ะ
วงที่22ค่ะ
นะคะทีนจะให้ดูบรรยากาศตอนแข่งเลยนะคะทุกคน มาสั้น ทำใหม่ดีป่ะบิว อันนั้นแล้วคิดทำหน้าไงออกช่องหนูทั้งทีไม่ต้องอันนี้หรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ดูผมนี่ กระลอบนะครับ
จะแข่งแล้ว
ต่อไปนะคะก็จะเป็นทีมเราต่อไปนะคะทุกคน
ต่อไปวงครูคิวก่อน
ต่อไปนะคะก็จะถึงตาเรานะคะตาคิวเราเป็นคิวที่15นะคะทุกคน
จาก24
จาก22 24และ22 Nope จากอะไร ที่หาโทรศัพท์ไม่เจอจริงๆ เราอยากร้องไห้อ่ะ มันยังหาไม่เจอเลยทุกคน พี่ช่วยหนูด้วยโทรศัพท์หนูหายอ่ะ ร้องไห้ โอ้ยอันนี้คือไม่ได้อะไรนะ คือเดี๋ยวคลิปมันสั้นก็คือที่ถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันสั้น แต่ว่าโทรศัพท์หายจริงๆอันเนี้ย มันจะหายไปไหนนอกจาก ไม่แต่โทรศัพท์หนูมันก็กระโปงใครจะเอาไปแค่นั้นโอนโทรศัพท์หายยังหาไม่เจอเลยอ่ะ
ใครในนี้ทำกระเป๋าตังค์หล่นหายมารับได้ที่ลำโพง
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ทีนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะกด subscribe ด้วยบ๊ายบาย